สวยนะครับ ดูตัวครับแหม วางมือได้ สดๆจากทะเลนะครับ ตอนนี้ พายเรือกันแล้วไม่รู้ว่าวันนี้ไต่ก๊อฟเราจะพาไปจุดไหน หมายไหนนะครับ วันนี้ ก็ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก็นี่นะครับ ของกินแล้วก็ สัมภาระทุกอย่างนะครับ แล้วก็เรืออยู่ด้านหลังเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าหมายนี้ ว่าไต่เราจะพาไปจุดไหน ครับ นี้บรรยากาศยามเช้านะครับ
บัวเจ๊อยู่กลาง
โอเคครับ นี่ครับ
เมื่อคืนฝนตกนะ
ไต่ก๊อฟวันนี้เราจะไปไหนกันดี ไปหมายไหน
ไปหลายหมายเลยวันนี้เดี๋ยวพาไป
โอเคครับผมนี่ครับผม ไปหยิบน้ำเตรียม ตัวนะครับ ช่วงนี้ นี่ครับไต่กำลังวิทน้ำอยู่ด้านหลัง ไปครับแต่วันนี้ ไปลุ้นไปชมกัน วันนี้น้ำค่อนข้างนิ่งครับ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ ครับตอนนี้เราก็ ออกมา จากปากคลองแล้วนะครับ มาสู่ทะเล นี่ครับ บรรยากาศ ร้อน พอสมควรนะครับวันนี้ ครับไต่อยู่ด้านหลัง วันนี้มา3คนนะครับ ไต่ก๊อฟแล้วก็แม่บ้านนะครับอยู่ด้านหลังวันนี้ ดีมากเลยวันนี้ครับ ไต่เราก็พามาหมายด้านหน้านะครับ ที่เห็นเกาะ นี่เราจะมา น่าจะตีหมึกนะครับ ตีหมึกก่อนแล้วก็ตกปลานะครับ บรรยากาศสวยมากครับนี่ ท้องฟ้าแจ่มใส นี่นะครับ ไต่ก๊อฟเรา มาแล้วครับ อีกหนึ่งจุด แล้วก็นู่นครับ เรือด้านหน้าอีกหลายลำอยู่ แม่บ้านกำลังตกปลานะครับ ทางแคมเรือเนี่ย กำลังสาวเบ็ดยิกๆ เลยเนี่ย ไม่รู้ปลาอะไร ว้าว โอ้โหย ตัวใหญ่อยู่นะครับ เก๋านี่ โอ้โห จ๊าบเลยวันนี้ ประเดิมครับตัวแรก หมึกยังไม่ได้นะครับ ตัวใหญ่อยู่ ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ นู่นครับ ไต่เราก็ตีปลาอยู่ท้ายเรือครับ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหม อ๋อ ไม่ได้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ มาครับ นี่ ลอกดังน่าดูนะครับนี่ <laughs> มาครับ มาลุ้นกัน ปลาอะไรเอ่ย โอ้โห หลุด ปลาเก๋านะครับ หลุดไปแล้ว โอ้ย มาแล้วครับ มาทางนี้เลยนี่ มาครับ ไต่เราครับ โอ้ย นู่นครับ โอ้ย ปลาหมึกนะครับ โอ้ย ตัวใหญ่ครับตัวนี้ มาครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ไซส์สวยตัวนี้ โอ้ย โอ้โห ไซส์สวยนะครับ ดูตัวครับ แหม ไซส์ใช้ได้เลยวันนี้ ใหญ่อยู่ครับ มาแล้วครับ ตัวแรกครับ มาครับ มาเช็คกัน ปลาอะไรเอ่ย
ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้เบน ไอ้เบนทองอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
มีตัวครับมีตัว โอ้ย มา
ตัวโตปะ
พอได้อยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน
มาครับ
แดดมันร้อนนิดนึง
โอ้ มีเล่นสายนะครับ
ตัวแรก มาสวิงครับ
มาแล้วครับนี่นี่นี่
เบนปะ ไอโฉมมันอ่ะ ไอโฉม
โอ้ย
ใช่ปะ
ไม่ใช่มั้ง
ไอปากบาง
อ๋อ
ร้อย
ครับ โอ้โห หนึ่งแต้ม แจ๋วเลยครับตัวนี้ สายสวย โอ้ ใช้ได้ ได้เลยครับ ยอดเอาอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ ย้ายหมายมาแล้วนะครับวันนี้ หมายเราบอกว่าไม่จะหวยก็ขยับไปเรื่อยนะครับวันนี้ ครับ ด้านหน้า ไปดูกันว่า สายเราจะพาไปจุดไหนต่อ ด้านหน้าก็มีเรือครับหลายลำอยู่ ตอนนี้เราก็ทิ้งสมอ พามานี่ก็ตีหมึกก่อนนะครับวันนี้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ ใหญ่ตัวนี้
พ่ออยู่ไหนอ้อ
โอ้ ใหญ่จริงตัวนี้
นะ
เอาละครับคันโกงเลย
นะ
หุ่นครับ มาแล้วไซส์สวยอยู่ตัวนี้
เดี๋ยว
โอ
เด็ก้ดิ เด็กก็เพื่อน
หมอไม่จม หมอ
มาครับเรา จะตีมั่งละ
ไม่จม
ครับ ไกลๆเลย สวยนะครับ หนึ่ง นู่นครับกำลังกดอยู่ สวยครับ โอ้เก๋า
เอาจริงๆ
เก๋าจริงๆตัวใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้โห
เขาจริงๆเลย
เหยื่อที่ตกนะครับก็เป็นกุ้ง นะครับทำเป็นชิ้นก่อน อ๋อ ใหญ่นะครับ ฝ่ามือได้ นี่
มันอยู่ในมุมๆเนี่ย
โอ้ตัวสดๆเป็นๆครับ ตัวใหญ่ๆกันเลย
เตรียมใส่หม้อต้ม
โอ้โหดูครับ ตัวใหญ่แล้วก็ตัวที่ตายนะครับนี่ จอดครับ
โล
โอ้โห มา เรามา ลวกหมึกกินนะครับนี่
ลวกตัวก็ลวกเลยกินกันให้หมด ข้างในมันลวกมันหมดก่อน
ร้อนร้อน
จับไปอย่างนั้นแล้วมึง ระแวงมาแล้วมึงอะ
ร้อนครับ โอ้โห แจ๋ว
ทีเด็ดดิ มันมีอีกแล้ว อุ้ย
ร้อนครับร้อน
อืม ติดจนได้
แจ๋ว
หลังติดจนได้
ก็เดินทางกลับมาแล้ว ยังไงก็มาดูผลงานกัน วันนี้
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาแล้ว นี่เลย
มีกี่ตัวเนี่ย
นี่ครับ ยอดครับ โอ้วันนี้ได้ไปหลายตัวเนี่ย ตัวสวยๆกันเลย ทางด้านนู้นนะครับ แล้วก็มีนะครับ ก็เอาปลาใส่ กระมังแล้วครับ นี่ครับที่ตกได้ทั้งหมด มีทั้งหมึกแล้วก็นี่ครับปลาเก๋า แล้วก็นี่นะครับ ตัวใหญ่มาก วันนี้ คุ้มครับ ก็สนุกแล้วก็ บรรยากาศดี เดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนนี้ขอตัว ไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม